เป็นผ้าทอยกดอกลายหยดน้ำสีขาว งาช้างคือแต้มครีมนิดๆนะครับเป็นขาวครีมที่เรียกว่าทางนี้เรียกว่าขาวงาช้างหมายเลข เจ หนึ่งเจ็ดสองเก้า เจ หนึ่งเจ็ดสองเก้า มี เกาะเชิงดิ้นเงินนะครับเกาะเชิง ดิ้นเงิน ดูตัวลายสิครับ ดูตัวลายสิครับสวยไหมมีผ้าพื้นเห็นแล้วที่ชายทางด้านซ้าย ซ้ายมือของภาพ ราคา เก้าพัน ถ้วนพร้อมส่งนะครับสำหรับผ้าสีขาวนั้นต้องสั่งทอนะครับเพราะว่าเป็นผ้าที่รักษาความสะอาดยากมากช่างไม่ค่อยอยากจะทอกันต้องสั่งโดยเฉพาะเจาะจงถึงจะ ทำให้ ดูสิครับแล้วก็เป็นผ้าประกอบในร้าน มีหกตะกอนะครับมีผ้าทอยก เหมือนกัน ถูกตาต้องใจผืนไหน วงมาวงมาได้เลยครับสำหรับผ้า ทอยกดอก สีขาวงาช้างนั้น มันออกเป็นครีมก็ได้นะครับถ้าดูแสงสว่างมากๆจะออกเป็นขาว ดูนะครับ หมายเลขก็ เจ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เก้าพัน ถ้วนๆสวยทีเดียวครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ผ้าเพิ่งเข้ามาเร็วๆนี้เองครับ